วันดีOriginal นะครับก็จะ on air ในแอป oneD เท่านั้นที่เดียวครับผมก็เรื่องแรกที่ on ที่ปล่อยไปก็จะเป็นชื่อเรื่องว่าคนพระจันทร์มีกระต่าย ก็จะเล่นคู่กับนางเอกก็คือพี่ก้าวสุภัสราครับผมส่วนไบร์ทก็เล่นเป็นบาร์โฮส
เป็นยังไงบ้างความยากง่ายของเรื่องนี้จริงๆมันค่อนข้างนิดนึงเนาะ
ก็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 ยากครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายกันนะถ่ายแค่ teaser แต่เราก็เห็นบทประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ยก็ มันเป็นมันเป็นมันเป็นเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของคนสมัยใหม่ ที่อาจจะไม่ได้ยึดตามขนบธรรมเนียมไทยดั้งเดิมโบราณอะไรพวกนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่า เป็นความรักที่แบบบางทีคนของคนเราเจอกันเรารู้สึกดีต่อกันมันอาจจะแบบพัฒนาไปไหนต่อไหนได้เร็วอะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่ที่ความรู้สึกล้วนๆอะไรประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็ที่บ้านเขาอาจจะไม่เข้าใจอาชีพเราซึ่งก็ทุกคนน่าจะเข้าใจได้
อ่าก็เลยดูเรื่องนี้ก็จะได้เข้าใจได้
ใช่
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นน่าจะเป็นสีสันเหมือนกันเออ
อีกเรื่องหนึ่งคือฉูดฉาดมากเรื่องไอ้เรื่องวันดีเนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ถ่ายไปแล้วนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากเรารู้สึกว่าทำงานแบบ enjoy แบบสุดๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พี่ป้อนพี่ป้อนหมูเนนมากำกับด้วย
เออ ความมั่นใจมาละ
มาช่วยกำกับ ใช่ใช่ก็ทุกอย่างเลยออกมาดีมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เราค่อนข้างฉูดฉาดเล่นเป็นบาร์เทนเดอร์
เห็นว่าเล่นกับพี่ปางด้วย
ใช่ครับเรื่องวันดีจะเล่นกับพี่ปรางแล้วก็มีนักแสดงหลายท่านครับมีพี่ป้องพี่ชาคริตมีเพลงขวัญด้วยแล้วก็มี น้องหมิวก็แสดงใหม่แล้วก็มีนาน่าด้วยมีเยอะมากนักแสดงเยอะมากเลย
แต่ละคนคือพี่ป้องพี่ป้องใช่ไหม
พี่ป้อง
ก็
ชาคิด
ชาคริต
ไบร์ท
ใช่ครับ
ยังไงดี
สามเจนเลยเนอะ
เอ
<laughs>
อ
เป็นยังไงบ้างตัวจับตัวจับตามองไหมสามเจนเลยนะชื่อมาแบบภาพมาเลย
ก็ ผมยังเป็นตัวเล็กๆอยู่ไม่กล้าไปเทียบกับพี่ๆเขาหรอกครับ
อ่า
อ่าแล้วติดตามพี่เขาสองคนยังไงบ้างกับผลงานทางด้านการแสดงแล้วก็
อ๋อเขาเก่งมากทั้งคู่ครับผมก็เรียนรู้จากเขาอยู่เรื่อยๆแหละครับ
เราได้ศึกษาการแสดงจากเขา
ใช่ก็พยายามแอบดูอยู่
คิดว่าจะถูกคอกันมาสามคนป้องชาคิดไบร์ท
เออ
เอ้ย <laughs> อาจจะแสดงคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แสดงมาจาก inner หรือแสดงมาจากใจ
inner มันมาจากการที่เราทำการบ้านมันแน่นครับผม
เออ
อ๋อเป็นมืออาชีพแล้ว
มืออาชีพแล้ว
เออเออแต่ว่าเรื่องนี้ก็ฉูดฉาดเหมือนกันพอจะ spoil ให้แบบแฟนๆได้รอติดตามหน่อยได้ไหม
จริงๆจะมีการพูดเรื่องวันดีอีกครั้งตอนเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแต่ว่า spoil นิดหน่อยคือ มีอยู่คิวหนึ่งทั้งทั้งวันเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มแต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยทั้งคิว
โอ้ my god เอาเหมือนใน
ใช่ใส่เกง
teaser ที่เราเห็นเอ
อ่าใช่
อ
แต่พอพูดมาสามคนหลายคนก็ต้องคิดว่าต้องเป็นธีมเจ้าชู้แน่นอนตรงนี้ไบร์ทรู้สึกไง
เออ อาจจะลุกลุกลุก
เอาลุกลุกลุกแต่ละคนดูให้แต่จริงๆแล้วมันใช่
ลุกเจ้าชู้ ดูให้ ในเรื่องไม่มีใครเจ้าชู้เลย
อ่ะ
ก็ยกเว้นผมในเรื่อง
จริงเหรอ
ใช่
พี่ป้องพี่ชาคิดคืออะไรเข้าวัด
พี่ชาคริตเป็นคนดีมาก
เออ
พี่ป้องก็ดีมาก
เออแล้วเรา
ผมกำลังจะดี
เออ
อ่า ติดตามได้ปีหน้าแถลงเรื่องนี้แน่นอน
ปีหน้ากุมภาพันธ์จะมาพูดเรื่องนี้กันอีกครั้งครับผม
เออ
อ่าถามเรื่องไบร์ทหลายคนสงสัยว่าใครถ่ายรูปให้เรา
ใครอะเหรอ
เวลาไปเที่ยวใครถ่ายรูปให้เรา
ก็คนที่ไปด้วยถ่ายรูปให้
ใครอ่ะ ใครอ่ะเพราะว่าเขาได้รู้มุมไบร์ททุกมุมเลย
เออว่ามุมนี้ได้
ไม่ถ่ายเขาถ่ายมาเยอะแล้วเรามาเลือกไงอะไร
อ่
อ๋
ก็ได้
า
อเวลาขอให้เขาถ่ายเราจะต้องยังไงบ้าง
ผมไม่ชอบขอให้ถ่ายชอบไปแอบถ่าย
เราชอบแบบเครดิต
เผลอๆอะไรเงี้ย candid candid
เราเกรงใจเขาไหมเวลาขอถ้าเป็นสมมติว่าเราเป็นผู้ชายถ่ายผู้หญิงเราเข้าใจได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงถ่ายเรามันจะ
ก็ก็ก็ไม่ได้ขอผมว่าแค่แบบแอบถ่ายเอามากกว่าอะไรเงี้ยคุยคุยอยู่หยิบมาถ่ายอะไรเงี้ยมากกว่า
เรา
สำหรับไบร์ทต้องใช้กี่แอค
กี่แอค
ใช้กี่แอคถึงจะรู้สึกแบบว่าได้แล้วอยู่แล้ว
สักใส่สักยี่สิบรูปแล้วเงี้ย
ก็
เออ
ก็เยอะเหมือนกันนะ
แล้วเขารู้มุมเรามะ
ก็น่าจะรู้นะก็น่าจะรู้รู้ขึ้นอะไรเงี้ยรู้มากขึ้น
เอออ่าแต่บางรูปมันค่อนข้างที่จะแบบร้อนๆแบบว่าเออ น้อยชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อไอ้รูปน้อยชิ้นนั่นพนักงานถ่าย
อ๋อแล้วทำไมไม่ให้เขาถ่าย
อันตรายมันอยู่ที่สูง
มึงจะเขินอะไรหรอให้ช่วยกันถาม จริงเหรอคือสมมติถ้าเป็นรูปที่แบบว่าจะต้องแบบว่าโชว์ความเป็นผู้ชายของเราหมายถึงว่าเขาจะถ่ายให้เรามาหรือว่ายังไง
อ่า เขาก็ถ่ายเขาถ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ขอ
แล้วเขาขู่ไหมหมายถึงว่าตรงนี้มันจะดูแบบว่า
มีช่วยสกรีนไหม
ดูขายของเกินไป
อ๋อเขาเขาก็ช่วยดูช่วยดูว่ามันแบบไม่ให้มันน่าเกลียดก็พออะไรเงี้ยเขาอันไหนดูดีเขาจะบอกว่าดูดีแล้วก็ถ่ายเลยอะไร
อ่าอ่าแต่อย่างบางคนก็เริ่มไม่บางคนก็ยังไม่ชินกับสิ่งที่รู้สึกว่าเอารูปเรามาเทียบกับรูปเขาว่านี่ก็ไปด้วยกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีความห่วงเราอยู่ หมายถึงไบร์ทรู้สึกไงบ้างคนอื่นยังห่วงเรารู้สึกว่า
อ๋อก็ก็ไปด้วยกันนะทำไงอ่ะมันก็ก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ห่วงเราแล้วก็ก็เข้าใจได้แต่มันก็คือ คนละโลกกันคนละโลกทำงานทำงานกับโลกความเป็นจริงอะไรเงี้ยก็คนละคนละเรื่องกันอะไรเงี้ย
แต่แม้เราจะมีคนรู้ใจแต่หลายคนก็ยังห่วงในความเป็นไบร์ทว่าเอออยากทวงคืนไบร์ทไบร์ทรู้สึกไงบ้าง
หมายผมไปเรียนรู้ก่อนเถอะครับ ผมเพิ่งยี่สิบห้าเองผมขอไปเรียนรู้ชีวิตก่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
อ่าแล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างทริปแต่ละทริปมันได้เรียนรู้เยอะขึ้นไหม
ก็ดีครับผมก็ได้ไปได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆผมชอบเที่ยวไงชอบไปอะไรเงี้ย
มันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างพี่ไบร์ท
อย่างฝ่ายหญิงเองที่เขาบอกว่าเขาต่อแถวมาเป็นปีๆแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
เขาบอกเขาจีบเราก่อน
เออใช่
ยังไงอ่ะ
ก็ เขาก็เขาก็พยายามพยายามเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันนะผมก็ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาอย่างเดียวเลยผมก็ก็คุยด้วยอะไรเงี้ยก็แต่เขารู้จักเรารู้จักกันมานานมากแล้วครับจริงๆแล้วอะ
อ่าอ่ารู้สึกไงบ้างเขาแสดง
อะไร
status ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้จีบอ่ะฉันฉันต่อแถวมาเป็นปีๆใครจะมาต่อแถวก่อนฉันไม่ได้
เออวางหน้าไม่ได้
เออใช่ ผมก็เห็นแล้วผมก็ตลก
เขินไหม
ก็ตลกอ่ะก็ก็ตลกแต่ว่ามันก็เป็นงั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะ
มันมีอะไรที่แบบคลิกกันที่แบบพอเหมือนได้เรียนรู้อ่ะ
เออ
ผมว่ามันสนุกมากกว่ารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกดีอะไรเงี้ยผมไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันตึงเครียดหรือว่า คือเขาก็ดูแลตัวเองของเขาได้แล้วผมก็ดูแลตัวเองของผมได้แล้วเราก็มีเวลาว่างแล้วก็มา enjoy กันมันแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแบบเราก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบ เราไม่ได้ต้องพยายามสุดๆไปเลยขนาดนั้นแล้วเขาก็ต้องพยายามสุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยต่างคนต่าง happy มันก็พอแล้วอะ
แต่จริงๆกับกับครั้งนี้เราได้มีการพูดคุยไหมหมายถึงว่าพูดคุยว่าทำข้อตกลงว่าเออไม่ไม่เจอเรื่องนี้เรื่องนี้จะได้ไม่มีการ
หรือว่าให้หรือแจ้งให้เขาให้ทราบให้เตรียมใจว่าจะต้องเจอกระแสยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แจ้งแต่แรกเลยครับผมแจ้งแต่แรกเลยว่าก็ มันอาจจะมีอย่างนี้นะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ผมไม่รู้แต่ว่ามันอาจจะมีอย่างนี้นะแล้วก็บอกแต่แรกแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีปัญหาก็คือจบหมายความว่าปัญหานี้มันจะไม่มารังความความสัมพันธ์ในอนาคตมันก็คือจบแล้ว
อ่าแสดงว่าหลังจากแคปชั่นที่บอกว่าต่อแถวมาก่อนก็คือเราสบายใจแล้วว่าเขาอยู่ได้แน่นอน
เขาน่าอยู่ได้แหละอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ค่อยเสพข่าวอะไรพวกนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยข่าวที่มันเป็นไม่ค่อยดีอะนะ
แล้วพี่ถามสถานที่ไปอ่ะไบร์ทเป็นคนชอบแล้วเขาชอบเหมือนไบร์ทไหมอ่ะ
ก็ชอบนะ
ไอ้เขาป่าตั้งแคมป์ลุยน้ำอะไร
แกไม่ได้ไปแคมป์เลยแต่ว่าไปไปทะเลไปแบบ ก็สวยๆงามๆมากไม่ได้ลำบากมากอะไรเงี้ย
เขาก็ลุยกับเรา
ก็มันไม่ได้ลำบากจริงๆนะมันไม่ได้ถ้าไปแคมป์เนี่ยลำบากอะไรเงี้ยยังไม่ได้ไปด้วยกันเลยก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า
อ่ะไอ้รู้สึกจะพอแม้เราจะมีคนรู้ใจแล้วแต่เรตติ้งเราก็ไม่ตก
เออ
หรอ
เพราะเพราะเราเป็นคนตรงๆไงเรามีอะไรเรา
หรือว่ายังไงหรือว่าไงเพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าก็ยังอยาก
ผมว่าผมก็จริงใจนะแบบว่ามันเป็นยังไงผมพูดไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็คนที่เขารู้สึกว่าโอ๊ยไปมีคนนั้นแล้วไม่อยากตามแล้วงั้นก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจได้มันก็เป็น attitude ของเขาอะไรเงี้ยแต่คนที่ยังอยู่ก็ยังอยู่ก็ก็โอเค
แต่ในทางตรงข้ามแม้ไบร์ทจะมีแล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะไปต่อแถวเหมือนเดิมนะ เราจะให้กำลังใจคนต่อแถวยังไงบ้างที่เขายังแบบ
เอ อยังต่อคิวอยู่
ที่แบบคิวยังไม่ถึงเขา
ก็พยายามเข้าพยายามเข้า ไม่รู้อ่ะก็
เออ
ก็พยายามเข้าแต่ว่าผมผมไม่ค่อยแบบสมมติจะคบกับใครไม่ค่อยจะแบบว่าไปหาคนไกลๆอ่ะผมมาชอบเลือกคนที่อยู่ใกล้ๆผมที่ผมรู้จักเขามาแล้วสักนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าเห็นในออนไลน์แล้วก็คุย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 กันแล้วก็มาจีบแล้วคบกันแทบไม่มีเลยอะไรเงี้ย
อันนี้กำลังแจกทริคที่อยู่ใช่ไหม
อยากทริคให้อยู่
เอ่อแนวทาง
แนวทางใช่
ศึกษาไว้
เข้ามาในชีวิตผมเยอะๆก่อน
เออแล้วแล้วคำนี้ใช้ได้ไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันจะใช้ได้กับคนไปที่ต่อคิวไหม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะ
โอเค
ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
เออก็ แต่แล้วค่ะ ถ้าเป็น งานเมาส์มอย